มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่จะนำเรากลับมาหาพระเจ้าได้ การกลับไปหาพระเจ้านั้น ก่อนอื่นคุณต้องสำนึกผิดและยอมรับกับพระองค์ว่าคุณได้กระทำบาปต่อพระองค์ คุณจำเป็นต้องเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงตายและรับโทษบาปแทนคุณ และขอให้พระเจ้าทรงยกโทษบาปให้แก่คุณ คุณต้องไว้วางใจในพระเยซูว่าทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทรงนำคุณกลับมาหาพระเจ้า และเป็นผู้ให้ชีวิตที่เป็นนิรันดร์กับคุณในฐานะลูกของพระเจ้า จากนั้นคุณต้องเชื่อฟังพระเยซูในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณสามารถกลับมาหาพระเจ้าเหมือนชายหนุ่มคนนั้นที่กลับไปหาพ่อของเขา คุณอาจพูดอย่างนี้ว่า พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักลูก ลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ และลูกเสียใจที่ทำอย่างนั้น ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการรับโทษบาปแทนลูก พระเจ้าขอทรงโปรดยกโทษให้กับลูกด้วย ลูกยินดีและยินยอมที่จะให้พระเยซูทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่และชีวิตที่เป็นนิรันดร์ในฐานะลูกของพระองค์ ทำไมคุณไม่ลองเรียกหาพระองค์ตอนนี้เลยล่ะ ถ้าคุณเรียกหาพระเจ้าอย่างจริงใจแล้ว ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป พระเจ้าทรงต้องการให้คุณบอกกับคนอื่นๆให้ทราบด้วยว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แผนการของพระเจ้าไม่ใช่แค่จะนำคุณกลับมาหาพระองค์เท่านั้น แต่เป็นการที่ครอบครัวของคุณ เพื่อนๆของคุณจะได้กลับมาหาพระองค์โดยผ่านทางตัวของคุณ เพื่อที่ความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าและต่อกันและกันจะได้รับการกอบกู้ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีใครบ้างไหมที่คุณรู้จักที่เขาควรจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้